พวกมาลายูนะครับ Kita nak minta penyeh ngai adik. Deh, penyeh sana. Ah, ngai boleh tak boleh? Mana fan? Ah, ni adik ni memang. โอเคนะครับเดี๋ยว ได้ตัวหนึ่งนะครับ นะครับสวัสดีครับวันนี้เราเรามาเจอกับอ่าพี่คิมอีกแล้วนะครับ วันนี้คือเข้าป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยวันนี้กะว่าเข้าป่าวันนี้จะมา จะหาปลากินกันนะครับ ก็ ตอนนี้คือไม่ได้พาอะไรมานะครับ นอกจากว่ามีพลาเก่าๆนะครับ ที่เคยพูดนะครับมีพลาเก่าๆแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเข้าป่าวันนี้เนี่ยไปที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับแถวๆจังหวัดยะลานะครับ แต่ว่าขอไม่บอกพื้นที่นะครับ อ่า วันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเจอกับเด็กๆนะครับ ตอนนี้กำลังตกปลาอยู่นะครับ ตกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวตกปลาแบบโบราณนะครับ แบบสมัยเด็กๆเราเคยตกปลากัน นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปตกปลากับเด็กๆด้วยนะ เดี๋ยวจะแข่งขันนะจะแข่งกันนะครับว่า ใครจะได้ปลาเร็ว เร็วกันนะครับไปดูกันเลยมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเด็กๆนะครับ ดูเด็กๆกำลังหาปลาอยู่นะครับอ่า อีกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับกำลังดำดำน้ำอยู่นะครับยิงปลาอยู่ แต่คนนี้กำลังตกเบ็ดอยู่ครับตกเบ็ดแบบโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะขอน้องๆนะครับ จะขอน้องๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตกเบ็ดนะครับ ตกเบ็ดกับน้องๆแข่งกันนะครับ ว่า พี่คิมนะครับเอาตัวรอดในป่าเนี่ยกับน้องๆเนี่ยใครจะชนะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยโอเค มา ครับอ่า Saat ni kita kecek maki เราเราพูดภาษาไทยนะครับ ตอนนี้เราเราคงจะพูดมาลายูนะครับ Kita nak minta penye ngai adik. Deh, penye start lah. Ah, ngai boleh tak boleh? Mana upai? Ha, ni adik ni yang mari dek ngai ke. Pakai upai gapo tak tahulah dah. Ni ni ni. Lagi kita nak tewah dengan adik nu, nu baju Amazon nu. Ha ni nama gapo ni? Purkon. Oh, ni. ทุกคนนะครับดูได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะแข่งขันนะครับว่าใครจะได้นะครับ ระหว่างผมกับน้องนะครับ มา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 ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องฟุรกรนะครับพี่คิมอยู่กับน้องฟุรกร ตอนนี้เราจะแข่งกันนะครับ เมื่อกี้คิดว่าสามตัว ไม่เอาละแค่สองตัวพอ ถ้าน้องฟุรกรชนะนะครับอ่านะครับ เนี่ยผมจะให้เลยแบงค์แบงค์ยี่สิบนะครับ ให้กับน้องไปเลย โอเค เรามาแข่งดูก่อนครับ ไม่จับเวลานะครับ ไม่จับเวลาใครชนะได้ก่อน ลองดูนะครับว่าผมกับน้องฟุรกรนะครับ ใครจะไปรอด ถ้าได้ปลานี้ครับ เราเดี๋ยวเราจะย่างกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องฟุรกรด้วยอ่าฮะเอาตกไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้โอเคมาลูกแป้งสิอ๋อเรื่องกันอ๋อโอเค Hari ni nak set gini, kita mari bukit gini temu adik-adik duk ngai. Deh, ah itu ke payah nak temu ni. Adik duk ngai gini kita kok ตกปลากับน้องไปด้วย Pasal bi upai pula ni. Tak ada nak banyak ni, dua ekor ya. จะดูว่าใครได้ ได้ก่อนอ่ะอ่าแกdah. Ha, bi upai pula. Ha, malah aku upai wak. Ha, ni upai ni apa? Apa sikit-sikit eh. นะครับสองตัวใครจะได้อ่ารู้สึกว่าสองตัวคงไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเดียวก็พอแล้วใครได้ก่อนนะครับ เดียวboleh dulu sekor dah deh sekor ah sekor yang benar dia boleh dulu แตงแตง Nah, kita adik sini. Kita sini pula.
Mana dia ha? Ha, minyak. นะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้าสมมติเราได้ปลานี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปย่างกันนะครับตัวเดียวก็ ก็กินได้นะครับตัวเดียวก็พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่ถ้าได้สองตัวเนี่ยดีเลย นะครับ จะดูว่าใครได้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยว ได้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวสองตัวนะครับใครได้นี่นี่นี่ โอเคได้เลยนะครับตัวหนึ่ง เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเทคคอนิดนึง อ่าคุณจะปัดอีก นี่คือตอกเบกแบบโบราณนะครับ คือเราใช้ไม้อย่างเดียวนะครับคือใช้ไม้อย่างเดียว แล้วก็ เอาเชือกนะครับกับไอเนี่ยมา มาผูกกันนะครับ อันนี้แบบงานแบบยังไม่ดูหลู Iaitu pakai kayu dengan mik kayu ทั่วไป mari dah kayu ธรรมดา mari dah mari ใส่ke. Ah, dah. Ini baik amai dulu. Ha. Ah. Kau nak masuk dalam ya atas sektor gini nak boleh dia gak gini. Ah, tengok nak boleh dia tak. Tak ni nak sek ya ni wasa ni. Pok Mang ni. รู้สึกว่าเมื่อกี้น่าจะโชคดีของพี่คินนะครับที่ได้ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า นะครับดูนะครับ ต้ม อ๋อ ถือว่ายังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราตกต่อ นะครับก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เอ่อ วันนี้เนี่ยถ้าเราได้สองตัวอย่างน้อยกับปีที่แล้วก็คือเราได้แค่ตัวเดียว นะครับถือว่าเราได้กิน มากกว่าปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวถ้า ถ้าไม่พอนะครับเดี๋ยวขอน้องๆกินนะครับ แต่ว่าน่าจะได้สองตัวนะครับน่าจะได้น่าจะได้ ก็คือตอนนี้แข่งแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าได้เกินเนี่ยเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ ตอนนี้เราจะแข่งกับน้องนะครับ ว่า โอเคสุดท้ายนะครับเนี่ยน้องฟุรกรชนะนะครับได้สองตัวนะครับ ผมได้ตัวเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับอ่านี่นี่คือเงินยี่สิบบาทที่เราประเดินนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราจะแข่งกันนะครับถ้าได้ตัวหนึ่งเนี่ย อ่าสองตัวเราน้องฟุรกรชนะนะครับนี่เราจะให้น้องไปเลยอ่ะ โอเคโอเคอะโดเลยแกเคเคฮากิฮากิตากิบากาเลยน้องอาเก็บแบบมานะตากิบากาโอเค อ่านี่kita hantar เหล็กก็คือเดี๋ยวเราจะส่งนะครับเบ็ดของน้องให้กับน้องกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่ตกได้นะครับ ตัวเมื่อกี้ตัวเดียวของผมนะครับ ไปย่างกันนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยคือ ได้ตัวเดียวก็กินตัวเดียวนะครับ อ่าถ้าได้สองตัวแล้วก็คือสองตัวเมื่อกี้เราได้แค่ตัวเดียวเราก็คือตัวเดียวนะครับ อันนี้เราจะส่งเบ็ดให้น้องกลับนะครับเบ็ดเนี่ย เดี๋ยวดูไม้นะครับ ไม้โบราณ แบบโบราณนี่ไงยายาไม่รู้รู้ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะส่ง โอเคนี่ฮะส่งน้องไป โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้คือเราได้ปลาของเรานะครับ คือเนี่ย ตัวเดียวนะครับเนี่ยนี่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  นะครับ เดี๋ยว เราจะทำอะไรดีนะครับ เราน่าจะทำ อะไรดี ผมนะต้องทำอ่าเดี๋ยว ไผ่ย่างเนี่ย มันเล็กเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ เป็นซุปแล้วกันนะครับ เราจะทำไอ้ซุปแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ไปเลย เนี่ย เราได้ไม้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราทำ ที่ย่างกันนะครับ ที่ย่างปลากันปลาที่เราได้เมื่อกี้เนี่ย ในป่านะครับ เราทำที่ย่างไม่ต้องย่างนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ นี่ โอเคนะครับนี่คือ เอางานเข้านะครับ โอ้ย ไม่ได้คำนวณมา เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับโอเคนะครับ เราก็สามารถเดี๋ยว เราจะต้มต้มปลาในนี้กันนะครับปลาที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยหนึ่งตัวนะครับโอเค ไป ครับวันนี้ถือว่าเราได้ปลาตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเตรียม โชคดีที่เราคือเราพยายามเตรียมของมาที่บ้านนะครับเช่นเนี่ยผักแล้วก็ มะเขือเทศนะครับแล้วก็เนี่ย เราพามาที่บ้านนะครับแต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอน้องๆนะครับมาตกปลากันนะว่าเราต้องคิดเกี่ยวกับดับปลาว่าเราจะเอายังไงแต่ว่าโชคดีนะครับที่เราได้น้องๆนะครับเจอน้องๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันนะครับกับ ปลาตัวเดียวนะครับเนี่ย โอเคไป โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยคือไฟของเราเริ่มติดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เราจะอ่า อ่าจะทำ เมนูอะไรยังไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องดู ถ้าไม่ใช่ซุปก็น่าจะเป็นคือเราไม่ได้พาอะไรนะครับเราแค่ได้ปลาตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เนี่ยนะครับใส่ อ่านะครับใส่ หอมใหญ่นะครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่หอมใหญ่นะครับ แล้วก็เราจะใส่กระเทียมนะครับ นะครับแล้วก็เราใส่กระเทียมนะครับ นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ นะครับมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศเราหั่นให้เล็กๆดีกว่าเพราะมันใหญ่เกินเดี๋ยวมันไม่จุก นะครับโอเคนะครับเราใส่มะเขือเทศไป นะครับสุดท้ายก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องใส่ปลานะครับ เพื่อเพิ่มความรสชาตินะครับ ไว้ ร้อน ส่วนส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อนถ้านะเราใส่ไปปุ๊บเดี๋ยวมัน มันจะดูไม่สวยนะครับปลาก็ กว่ามันจะเน่านะครับไม่ใช่มันจะเน่ามันจะเปื่อยเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา ปิดฝาก่อนนะครับปิดฝานะครับปิดฝาให้มัน โอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันโอเค ถือว่าตอนนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะครับนะครับ เอาเดือดแล้วนะครับ นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ปลานะครับ ใส่ปลานะครับปลานะครับ ปลาตัวเดียวโอเค ใส่ปลานะครับเดี๋ยวเราก็ปิดต่อนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกัน ปล่อยให้ให้ให้น้ำมันเดือดนะครับ เดี๋ยวก็เราจะได้กินกันโอเคนะครับ นะครับตอนนี้นะครับรู้สึกว่าปลาของเรานะครับที่ตั้งไว้นะครับน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู โอ้โหนะครับรู้สึกว่าน่าจะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มันจะเป็นรสชาติยังไงนะครับเดี๋ยวเราใส่ ใส่ใบขึ้นช่ายเข้าไปนะครับ นะครับ โอ้ยไฟก็ร้อนนะครับ นี่เนี่ย โอ้โห ดูนะครับดูหน้าตานะครับดูหน้าตาให้ดู <laughs> ปลาอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวต้องหาปลาก่อนอ๋ออยู่นี่เองครับเนี่ยเนี่ยคือปลา ปลาตัวน้อยๆมีแค่ตัวเดียว นะครับอือหือไหนอย่าหาปลาไม่เจอ เอา คอหักครับ หักซะงั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมดู โอ้ไฟก็ร้อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไฟก็ออกก่อน โอเคครับ เพื่อนๆตอนนี้คือ สุกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ย จะชิมดูว่าอร่อยไหมนะครับ นี่คือเนื้อปลานะครับเนื้อปลาเนี่ย ปลาที่เราได้เมื่อกี้นี่คือนี่ นี่นะครับแต่ว่าเราก็ชิมตัวนี้ก่อนนะครับชิมน้ำซุปก่อน บิสมิลลาห์ อร่อยครับ ใช้ได้ อร่อยเดี๋ยวเรา กินนี่ เราเอาปลานิดหนึ่ง เอาหัวก่อนแล้วกันอันนี้หัวปลานะครับ แล้วก็เนี่ย ขึ้นช่ายนะครับ ร้อน มากินดู อือหือ อร่อย อืม ร้อน อร่อยมากนะครับ อือหือ คุ้มนะครับ กับปลาตัวเดียวนี้ก็คุ้มไม่ใช่ธรรมดา นะครับ อือหือ เนี่ยเดี๋ยวเรา เราต้องกินนะครับกินให้หมด อือหือ เดี๋ยวเรากินปลาก่อนนะครับอ๋อนี่เนื้อปลานะครับ ไหนนะ นี่นะครับ นี่เนื้อปลานะครับ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา นี่ด้วยอ่านี่ด้วยคู่กับมัน เนื้อปลากับมะเขือเทศนะครับแต่ว่าต้องกินให้ดีมันร้อนมาก อือหือ มะเขือเทศนี่ร้อนนะอันนี้ โอเคบิสมิลลาห์ อืม อร่อยแต่ว่าร้อน อร่อยมากนะครับแต่ว่าร้อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับที่ว่าความโชคดีของเรานะครับก็ได้ปลาหนึ่งตัวนะครับแข่งกับน้องๆนะครับ แข่งตกเบ็ดสมัยโบราณ นะครับ ใครชอบนะครับชอบpikimก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากด้วยครับฝากเพจนะครับเพจก็pikim channel นะครับแล้วก็ YouTube ก็ pikim channel นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ pikim channel เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจบไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบายครับพวกเราทุกคนนะครับเดี๋ยวกินต่อบ๊ายบายนะครับ